พระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธมฺโม จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ได้รับกิจนิมนต์จากศูนย์อบรมกลาโหม ไปเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายธรรมะในหัวข้อเรื่อง ชีวิตพระและการพิจารณาตนเองตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายจากกลุ่มข้าราชการ และทหารกระทรวงกลาโหมทั่วประเทศจำนวน สิบแปด ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการหลักสูตร ว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ที่ทางอนุศาสนาจารย์ผู้อบรมศีลธรรมของหน่วยราชการ จัดตั้งขึ้น โดยพระอาจารย์ได้แนะนำการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ พร้อมด้วยพระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธมฺโม รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางศูนย์อบรมกลาโหมได้เห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ และได้กราบนิมนต์ผู้แทนคณะสงฆ์ได้มาเป็นวิทยากรพิเศษในครั้งนี้ค่ะ